เฮ้ยกดยังไงกันให้ตรงจังหวะ
เฮ้ย
เกะกะมากรถเด็กแว้นปลอม
โอ้ยโอ้โหชนโอ้โห ใครชนเด็กแว้นน่ะ
โอ้ยไม่ได้ขึ้นโอ้ยนี่ไงใครชนเนาะขอบคุณขึ้นทางด่วนไปดูให้คุณอ้อเขาดูหน่อย
โอ้ย
เอ้าทางด่วนมันหลุดได้อะเนี่ย
ไอเอไอแน่เลย
มันหล่นได้นะคะมันหล่นได้
ใช่ค่ะทางด่วนมันหล่นได้
โคตรเท่
เฮ้ยคนเขาหายไปไหนกันหมดแล้วอะ
น่าจะอยู่บนทางด่วนเยอะ
โอ้ยคุณเจนคุณจอดเพื่อรอยิงเราเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
เราบอกแล้วเขามีปืนอยู่แล้วเขาอยู่คนแรกใครจะไปแซงเขาคะเขาเตรียมยิงเลยอะ
ขับเท่มาก
โอ้ยไอ้นี่ เอ้ยโหเล็งโคตรยากต้องจี้ตูดแล้วเล็ง
เกินไปมากห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ้า
อยากขับแบบนี้กันห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใครครับน่ะ
โอ้ย
โอ้ใครยิงไว้ใคร
คุณเชนแน่คุณเชนคุณเชน
อ้าว
คุณเชนเนเตอร์โหกล้วยโอ้โหย
ไป คุณตูนได้
<laughs>
เราจะยิงไอไออะเรากดมั่วเลย
เอ้ายิงโดนตัวเองเหรอ
โอ๊ย อุตส่าห์ว่าจะขับเอง
<laughs>
ตามสิบห้า
เนี่ยเขาจอดยิงอ่ะ
ใช่เขาจอดยิงจริงคุณเชนอ่ะ โอ้ย
โอ้ยกล้วย
หยุดเกม
เชนเนเตอร์ โอ้ย
โอ้ยกล้วย
ฮะ สักบึ้มสักบึ้ม เฮ้ยเอ้
ทำไมคุณเชนเขาเลี้ยวแม่นจังอ่ะ
ย โอ้ โหเอ้ย
ทำไมเขาเลี้ยวแม่นเกิน
เขาตีโค้งมาไอ้นี่อ่ะคุณดูวิเรากับคุณเชนดิโอ้โห
แต่อย่ากดค้างมากไหมนะมันก็ดูไป
เราชอบด่านขับรถสุด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดีมากที่อัพมา
นี่ค้างเกิน
แล้วคุณเชนเขาไม่บูทได้ไงตั้งแต่แรกอ่ะ
คุณต้อง
โอ้ยกล้วย ใครที่สองใครที่หนึ่ง
คุณเชนไงคะที่หนึ่ง
คุณ อันแน่กันคุณก็อันแน่อัน
ไม่รู้ฮะ
อันแน่อัน
แน่ปืนปื นอันแน่ ถือปืนโอ้โห
เออ
คุณตูนมีบาซูก้าคุณเตรียมไปยิงคุณเชนเหรอ
อันแน่ เขาหายไปแล
เฮ้ย
้ว
เฮ้ยอย่าชนผม เฮ้ยบาซูก้า โอ้ยจอดจอดจอด
คุณไปเปิดเผยแผนลับเขา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จอดจอดจอด อืมเอ้ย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  เอ้ยกลับมาได้กลับมาได้ คุณตูนอะ ดูคุณตูนดิ
แล้วเราไม่เจอเขาแล้วว่า
เดี๋ยวคุณก็เจอ อ
เราขำห้าร้อยห้าสิบห้า ปวดไหล่ไหมหกล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ถูกกล้วยเยอะเกิน
<laughs> คุณอ้อถามว่าปวดไหล่ไหมเนี่ยเนี่ยเจอคุณเชนแล้ว
ห้า เขาชนะไปละมั้งห้าร้อย
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหกล้วย วางไว้ตรงไอ้นี่ขอร้องเลย
วางไว้ตรงไหนอะคะ
อะไรกันครับเนี่ย วางไว้ตรงที่บูธเลยฮะ
<laughs>
นามิแน่นอน
ขำอย่างนี้แล้ว
รอบนี้เราอยู่ที่ห้า
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยเด็กแว้น
วางแบบวัดใจห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่รู้ว่ามีด้วยแหละเราจะยิงคุณเชนจริงๆนะคุณอามิแต่คุณมาตัดหน้าไปอ่ะ
โอเคค่ะ เราเชื่อคุณ
เขาไปแล้วเขาได้ที่หนึ่งแล้ว เขาได้อีกแล้วเขาว่า เอายังไม่จบเหรอ
ยังค่ะห้ารอบอะคุณมีเวลาแก้ตัวอีกเยอะ
เอาเสื้อ
เอ้ย เอ้ย ขอบคุณของขวัญด้วยค่ะ
ใครมันมาชอบวางกล้วยไว้ตรงที่บูธวะ
คุณตูนไงคุณได้ยินเขาพูดอยู่
ไหนรู้นะ
ว่าเขาวางไว้ตรงที่บูส
ไม่ใช่
<laughs>
นามิอะตัววาง
เหี้ยข้างหน้าแมวต้มน่ะมันแซงได้นะ
แซงไม่ได้ดิ
อย่า อย่า อย่ามาไกลมั่ว
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ ไอ้เหี้ย
เอ้ยที่สองอีกแล้ว
เขาวางระเบิดนั่นแหละ ไอ้ที่อันดับไปนี่อีกแล้วอ่ะ
วางแบบวัดใจอยากแข่งรถด้วยอีกรอบได้ไหมคะกำลังเปิดคอมได้ค่ะ
ได้รอบนี้มันก็ได้
ไม่ได้วะ
แต่คุณทำไมคุณเชนเขาไม่บูทอ่ะหรือมันมีมันกดบูทได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอคะ
มันต้องกด ดับเบิลยู ให้ตรงจังหวะ
ได้อะค่ะคุณต้องกดให้ถูกจังหวะ
เราไม่เคยได้เลยอ่ะ
บอลเกงกิไอ้เหี้ยปลาใส่ บอดข้างทาง
อืมระเบิด
ใครวางกล้วยไว้ตรงบูธคุณเชนคุณเรียนแบบเราเหรอ
โอ้โหคุณเชนไงโอ้โห โอ้โหระเบิด
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คุณอย่าไป
หู
ว้าว โอ้โห
หู ไตเอกหรือไตเอกหรือบาสุก้าทศวรรษ
ได้ยินเสียงมาเลย เฮ้ยหืมหืม
โอ้ยกล้วย โอ้ my god
เฮ้ยกล้วยโอ้โห คุณเช
กล้วยคุณเชนกล้วยคุณเชน
น เขาวางต่อหน้าต่อตา
เอกไอ้วิชอมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
อยู่ที่ห้างข้างหลังขับรถเล่นอยู่ เก็บ
โอ๊ยทำไมโดนอะไรแล้วมันกระเด้งขนาดนี้วะ ไอ้ขอเหอะที่สามอ่ะอย่า แทงเขาเลย
อืม
ที่สี่มันกระโหลกไม่เอา ใครเขายิงน้ำแข็งเล่นน่ะ
<chuckles> ต้องพยายามจะให้โดนเขามันไม่โดนนะ โอ้โหกล้วยโค้งนี้น่ากลัวเวอร์
กล้วยทางโค้งนี่ทุเรศจริงๆเนาะทุกคน โอ้ หืมกล้วยทางโค้ง นี่เสียงบูธไอ้คุณต้น
ปังปัง
คุณกวาง กวางขับรถไม่ได้จอดเดี๋ยวนี้ผิดกฎจราจร โอ้ยโอ้ยคุณเจโอ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ
อุ้ยห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทำไมเป็นงี้อ่ะ ทำไม
เฮ้ยเขาเตรียมยิงเราแล้วคุณเชนนะแน่ๆเลย
อ่ะ เจเนเตอร์ทำไมมาอยู่แถวนี้ โหยิงโคตรแม่นเลยอะใครอะตาเอกเหรอ
จริงๆด้วย โอ้ยโอ้โห โหน่ากลัวมากข้างหน้า โอ้โห
ผมเตรียมกล้วยไว้ผมเตรียมกล้วยไว้ผมเตรียม
โอ้ยกล้วยอีกแล้ว
กูอุตส่าห์ขึ้นมาที่หนึ่งได้
กล้วยไว้
คุณนามี่
โอ้ยเลยโอ้โหอยู่ที่ห้าขอร้องเฮ้ยเขาเราก็ต่อเขาเงียบอะไรขนาด
ผมเตรียม
สวยสวย
นั้นล่ะ
ผมเตรียมกล้วยไว้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้าเฮ้ยรถไปไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่
โอ้โหโอ้โห
ไม
โอ้
เนี่ยอะ
่
โหที่เรา
ไรวะเนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ข้างหน้าเล่นอะไรกันจนกูอยู่แต่ไกลมาตามทันวะ
แล้วหมุนอะไรคะหมุน
ชิปก็ไม่ได้ใช้อะค่ะ
ไม่ต้องหมุน โอ้โหรถถัง
น่าเราไม่โดนอ่ะมันไม่เป๊ะอ่ะ
คุณเชนเขาล้อสนามหญ้าแล้วมันเร็วเหรอวะเราอยากจะลอง
โอ้ยโอ้โหใคร
เขาน่าจะไปบูตรงสนามหญ้าแทน ไอ้ของที่เขาใช้อ่ะ
โอ้ยไม่โดนไอ้นี่ไม่โดนบูเฮ้ยใครโดนกล้วยนะไม่ใช่กล้วยเรานะเราจะบอกให้
เฮ้ยยูนิไลน์
จะมีเวลาอีกหลายรอบนะไม่ต้องรีบหรอก
คุณเชนคุณเชน
เฮ้ยกดอุบัติเหตุระหว่างทางแยก คุณตูนเอาเลยคุณตูนนั่นแหละไม่โดน
โอ้โหไม่โดนนะดิ
อีกรอบอีกรอบ เรารอเรารอดู
เราไม่แม่นนะดิคะ
เราก็ว่ายากอะนะนะ
มันยากมาก
แล้วคุณ คุณอย่ามาแม่นที่เรานะโอ้ยเราลืมไปทุกตรงนี้ทุกทีเลย ทางลัดอะ
เก็บไปแล้วเพื่อนไม่เป็นไร
เนี่ยมันไม่แม่นน่ะเราไม่แม่นน่ะ เอ้ยโอ้โหกล้วยโอ้โหแล้วมาโดนกล้วยไข่อะกล้วยเขาแน่เลยเนี่ย
ใครอยู่ที่หนึ่งอะเกียร์
โอ้ยกล้วยค่ะกูเองไอ้เหี้ยโดนกล้วยตัวเอง
เฮ้ย
กูปาดหน้าเขา
ไม่เจอคนเลยรอบเออเออเออแรงเกินแรงเกิน เด็กแว้น
คุณไปอยู่ไหนมาคุณอามิคุณอยู่ที่หนึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เราเราอยู่ที่ห้านู่น
คุณเอกเหรอ
แล้วใครที่หนึ่งอ่ะเยกเหรอ เจที่สองอ่ะ
เงียบคือ
อ๋อเหรอมึงรู้ได้ไงว่ากูเจอที่สอง
เพราะเราเห็น เราเห็นคุณเชน
ก็กูอยู่ที่สาม
เอาเหรอไอสัตว์นั้นอยู่ที่สามได้ยังไง
<laughs>
ไม่ได้กูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้ อุ้ยอุ้ยกล้วยโถเอ้ยโดนกล้วยเฉยเลยนะ
อ๋อ
โอ้ยชนแต่อะไรไม่รู้ โอ้ยกล้วย
อุ้ย <chuckles> โอ้โหแล้วกล้วยน่ากลัวเวอร์
ที่ห้าแล้วเนี่ย
อุ้ยกล้วยอีกแล้ว
โอ้ยกล้วย
อุ้ย อะไรอ่ะ แรงมาก กล่องก็เก็บไม่ได้ คือเขาเห็นแซงปุ๊บเขายิงป๊าบเลย
โอ้ย
เฮ้ย
โถ่ไอ้ที่สี่
แล้วคุณเอกไม่ได้อยู่ที่หนึ่งเหรอคุณไปโดนคุณเชนตอนไหนอะคุณเอก
ผมไม่เห็นตูดเพื่อนเลยสักนิด